จากสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะอำเภอเมืองซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญยังคงถูกน้ำท่วมนะครับบางจุดเนี่ยสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนรวมถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่หนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดไนท์บาซ่าก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ครับถนนในตัวเมืองเนี่ยก็มีถูกน้ำท่วมด้วยนะครับก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยแทบจะทุกสายเลยครับรถติดขัดอย่างหนักนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะฮะประชาชนในพื้นที่ ก็พยายามที่จะออกมานะฮะสำรวจพื้นที่ในชุมชนเพื่อที่จะรอหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้บริจาคเนี่ยนะฮะ นำของมาให้นะครับแล้วก็ที่ตอนนี้เนี่ยในตัวเมืองนะฮะที่สำคัญมากแล้วก็ชาวบ้านที่อยากได้มากเลยคือกระสอบทรายนะครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยน้ำยังไม่ได้เข้าท่วมเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่เขาพยายามที่จะป้องกันน้ำไม่ให้เข้าบ้านตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ ก็ออกมาหากระสอบทรายกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมฮะขณะที่ล่าสุดมีรายงานนะครับที่บ้านผาเสริฐพัฒนาตำบลดอยหาง ซึ่งก็เป็นพื้นที่ตอนเหนือของอำเภอเมืองเชียงรายนะครับตรงเนี้ยรับมวลน้ำกกมาจากอำเภอรอยต่อของเชียงใหม่มีรายงานว่ามวลน้ำกกที่ไหลผ่านพื้นที่เริ่มมีระดับลดลงแล้วนะครับแต่ว่าคือมันไม่ได้ลงแบบพั่วภาพอะฮะ มันค่อยๆลงอย่างช้าๆนะครับก็เลยทำให้ในตัวเมืองเชียงรายมวลน้ำที่เอ่อท่วมก็ทรงตัวอยู่นะครับ ส่วนเรื่องความช่วยเหลือครับท่านผู้ชมฮะ ทางหน่วยแพทย์นะฮะของโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชร่วมกับสำนักงานแพทย์ทหารกรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับก็ได้เข้าไปช่วยขนย้ายผู้ป่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอันนี้ที่อยู่หมู่บ้านเกาะทรายนะครับเข้าไปรักษาผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่บ้านนะครับรวมถึงการขนย้ายเด็กทารกหลังคลอดเด็กเล็ก และเข้าไปรักษาประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุน้ำท่วมนะฮะรวมถึงแจกจ่ายจำหน่ายยาขนย้ายมาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรักษาตรวจสุขภาพเบื้องต้นที่วัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอันนี้ก็จะเป็นศูนย์พักพิงที่เปิดเอาไว้อยู่ที่วัดพรหมวิหารด้วยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยคือหน่วยแพทย์เนี่ยไม่ใช่ประจำการอยู่ที่ศูนย์พักพิงอย่างเดียวก็คือเข้าไปตรวจรักษาในพื้นที่ที่ประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้อพยพออกมานะครับอันนี้ก็ ทีมแพทย์ทหารก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วมีรายงานด้วยครับท่านผู้ชมฮะค่ำเมื่อวานนะครับ เวลาประมาณหกโมงเย็นเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง ของปภ.ปฏิบัติภารกิจช่วยผู้ประสบภัยนะครับของบ้านนี้เนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ติดอยู่ที่บ้านก็อยู่ในพื้นที่สีแดงนะฮะที่แม่สายเชียงรายนะฮะก็คือบ้านไม้ลุงขนนะฮะ บ้านเนี่ยอยู่ซอยสี่ตำบลแม่สายแล้วก็ที่ทางปภ.เขาได้รับแจ้งเนี่ยก็คือมีสามรายหนึ่งในนั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ ปภ.ก็เลยต้องนำเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เมื่อกี้เราจะเห็นการขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงผ่านทางเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็คือนี่เป็นปฏิบัติการลำเลียงอาหารและน้ำดื่มซึ่งตอนเนี้ย ในแม่สายเชียงรายเนี่ยต้องการมากๆเลยเพราะอย่างที่บอกนะฮะคือถ้าไปดูจำนวนตัวเลขของคนที่ไปพักอยู่ในศูนย์อพยพนะฮะศูนย์พักพิงเนี่ยจะมีอยู่สองแห่งอยู่ที่แม่สายนะฮะตัวเลขเนี่ยจะไม่เยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พื้นที่ที่ได้รับได้ได้รับน้ำได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยนะฮะคือมันเยอะมาก
อืม
แต่จำนวนคนที่อพยพออกมาเนี่ยน้อยนะฮะก็เท่ากับว่าคนเนี่ยเลือกที่จะอยู่
ค่ะ อยู่ภายในบ้านของตัวเองค่ะ
ภายในบ้านของตัวเอง เพราะเราจะเห็นว่าน้ำท่วมรอบนี้เนี่ยมันท่วมในชุมชนนะฮะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ทุ่งนาไม่ใช่กระต๊อบไม่ใช่บ้านชั้นเดียวแต่เป็นบ้านที่เป็นตึกเป็นอาคารพาณิชย์เป็นตึกปูนเพราะฉะนั้นอันตรายอย่างเดียวคือไฟฟ้าใช่ไหมเขาก็เลือกที่จะโอเคอยู่ในบ้านชั้นสองชั้นสาม
อืม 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 อืม
แต่สิ่งที่เขาต้องการมากก็คืออาหารน้ำดื่ม
ใช่ค่ะ
และเสบียงเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก็ช่วยกันขนเสบียงขนอาหารแต่อุปสรรคสำคัญก็คือการที่จะนำของเราเนี่ยอาหารน้ำดื่มไปส่งให้เนี่ยมันลำบากมากอันตรายมากพอน้ำยังแรงยังเชี่ยวอยู่เลย
อืม ใช่ค่ะ